เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้จะนำเสนอแนวทางของทวีทรัพย์นะครับเป็นใบเรียงเบอร์งวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับ ใบแรกครับเป็นทีเด็ดมหานินการนะครับให้สองกับสามมา สองศูนย์ สองสี่ สองเก้า สามห้า สามเจ็ด สามหก ส่วนในวงกลมนะครับจะเป็นเด่นเก้ารองสามนะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามหก ใบต่อไปครับเป็นสุดติ่งกระดิ่งทองนะครับให้ชุดเลขสวยมาห้า แปดและสาม ห้าสอง ห้าเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง สามสี่ สามเก้า ใบต่อไปครับเป็นอุดมทรัพย์จับทีเด็ดนะครับให้เด่นสอง สองห้า สองศูนย์ สองเก้า เด่นสาม สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด เด่นหก หกสาม หกแปด หกเก้า ต่อไปครับเป็นชี้ขาดโหราศาสตร์ดังนะครับให้ หนึ่ง สาม สอง หก แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด หก เจ็ด สอง ต่อไปครับเป็นเลขลับกลุแตกนะครับให้หนึ่ง สี่ ศูนย์และเจ็ดเป็นชุดเลขสวยนะครับเด่นสี่เด่นเจ็ดรองสี่จะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า สี่ สาม สี่ หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หกและเจ็ด เก้าครับ ต่อไปเป็นอาจารย์ทวีทรัพย์นะครับให้เด่นสี่รองสองเด่นสองนะครับ ต่อไปครับเป็นเลขเด่นนะครับของอาจารย์ขุนศักดิ์ครับให้เด่นเจ็ดรองสาม เด่นทั้งสองตัวนะครับแล้วก็เป็นสถิตินะครับของ รอบที่ผ่านมาของวันที่หนึ่งจะมีเก้า หนึ่ง สามและสองของหนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับสยามเลขรวยครับเด่นสอง สอง ห้า สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ศูนย์ สาม สอง เจ็ด สองของอาจารย์สยามนะครับ ต่อไปเป็น จากถ้ำนาคาให้เด่นสี่กับรองเจ็ดมานะครับ สี่ สอง สี่ สาม สี่ เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด หก เจ็ด สอง เจ็ด ต่อไปครับเป็นอาจารย์วิหกแจกโชคนะครับเหนือเด่นห้าครับ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ศูนย์ห้า หกห้า เก้าห้า สี่ห้า ใต้เด่นหนึ่งมานะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่ง หกหนึ่ง เก้าหนึ่ง สี่หนึ่ง ต่อไปครับเป็นสมการเลขเด่นนะครับของ อาจารย์สันเพชร ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สาม หก สาม ห้า สาม แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ ต่อไปครับเป็นเทพคำนวณนะครับให้เด่นแปด เก้าและสองมา แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หก เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก ต่อไปครับเป็น ห้าเซียนนะครับให้แปด หก เก้า สองเป็นชุดเลขเด่นเลขสวยนะครับส่วนที่เหลือสองตัวตามนั้นเลยนะครับ ต่อไปเป็น กะทิกะทิสาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับให้ศูนย์ เจ็ด สี่และสามนะครับ ต่อไปเป็นปราสาทเพชรนะครับให้ เด่นห้ารองเก้าเด่นหนึ่งจะเป็นเด่นสามตัวนะครับห้า หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สามและเก้า เจ็ดครับ ต่อไปเป็นครูบาบุญชุ่มนะครับให้ชุดเลขสวยมาห้า ศูนย์และเจ็ดมา ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า แปด ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด หก ต่อไปครับเป็นอาจารย์เด็ดนะครับให้ชุดเด่นมาเจ็ด หนึ่งและสาม เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม สอง สาม หก สาม แปดและสาม เก้าครับ ต่อไปเป็น ลอตเตอรี่ชี้ขาดนะครับให้เด่น ชุดเด่นชุดเลขสวยมาแปด เก้าและเจ็ด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้าครับ ส่วนใบต่อไปนะครับเป็นผังเลขเด็ดนะครับให้ชุดเลขสวยมาสี่ตัวนะครับ หนึ่ง สี่ สาม และศูนย์มาส่วนที่เหลือนะครับสองตัวและ ใบต่อไปนะครับเป็น ใบนี้นะครับให้เด่นสามมา สาม สอง สาม ห้า และสาม แปด ใบต่อไปครับเป็นคาถามหารวยนะครับเหนือให้เด่นหกรองสี่ส่วนใต้นะครับให้เด่นหนึ่งรองแปดมา ใบต่อไปครับเป็นสลากรัฐซัดรวยนะครับให้หลักสิบ สอง ศูนย์ ห้า และแปดหลักหน่วยให้สี่ หนึ่ง หก และเก้ามาครับ ต่อไปนะครับเป็นเลขลับมหัศจรรย์นะครับให้เด่นห้ากับเก้าเด่นตัวเดียวจะเป็นเด่นห้าครับ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม และห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก และเก้า เจ็ดครับ ใบต่อไปนะครับเป็นรวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้เด่นสี่รองหนึ่ง สี่ สาม สี่ แปด หนึ่ง สาม และหนึ่ง เก้า ต่อไปครับเป็นเส้นทางช้างเผือกนะครับให้เด่นเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด เก้า เด่นศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เด่นห้า ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า ต่อไปครับเป็น หวยสยามนะครับให้ชุดเลขสวยแปด ศูนย์ สอง และเจ็ดมา ต่อไปครับเป็นลาภลอยลาภรวยนะครับให้แปด เก้า สี่ชุดเลขสวยนะครับ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า และสี่ เจ็ดครับ ส่วนใบต่อไปนะครับใบนี้เป็นชีพจรเลขครับให้เด่นเจ็ด เจ็ดรองสองมา เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด สาม เจ็ด สอง สาม สอง แปด สอง หก สาม สอง สี่ สอง เก้า สอง ต่อไปนะครับเป็นรวยโชคมั่งคั่งให้ชุดเลขสวยมา เด่นสี่ สี่ สอง สี่ เจ็ด ห้า สี่ แปด สี่ เด่นหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เด่นเก้า เก้า สอง เก้า ห้า แปด เก้า และเจ็ด เก้าครับ ใบต่อไปนะครับเป็นเพชรพหุราบนะครับให้เด่นหกมา หกก็จะเป็นหกสอง หกสี่ หกเก้า ศูนย์หก สามหก แปดหก เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สองเจ็ด หกเจ็ด และก็เก้าเจ็ดครับ ต่อไปเป็นตักบอลรวยนะครับให้เด่น สี่ สอง และ หก ชุดเลขสวยนะครับ สี่หนึ่ง สี่ห้า สองศูนย์ สองเจ็ด หกสาม หกเก้า ชุด เจ็ดหนึ่งสี่ แปดห้าสอง เก้าหกสาม ใบต่อไปครับเป็นรุ่นเลขรวยกับ รัฐบาลนะครับเด่น สี่ สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า สาม สี่ เจ็ด สี่ หก สี่ หนึ่ง สี่ แปด แปด ห้า แปด ศูนย์ แปด สอง แปด เก้า สาม แปด เจ็ด แปด หก แปด และ หนึ่ง แปด ต่อไปครับเป็นร้อนประหลอดแตกนะครับให้เด่นห้าลองเก้ามา ห้า สอง ห้า สี่ ห้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า หก ชุด หนึ่ง ห้า หก สอง ห้า เก้า และ แปด เก้า เจ็ด ต่อไปครับเป็นเลขเด่นจากโซเชียลนะครับให้เด่น สี่ เด่น แปด และเด่น เจ็ด สี่ สาม สี่ หก สี่ เก้า แปด สอง แปด ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง และ เจ็ด ห้า ครับ ต่อไปนะครับเป็น สิบเอ็ด มังกรนะครับให้ เก้า เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด และ ศูนย์ เก้า ต่อไปเป็นพีระมิดนะครับของอาจารย์ปุจฉานะครับให้เด่น ห้า สอง และ สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า สอง หนึ่ง สอง สาม สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ต่อไปครับเป็นรหัสล็อกเลขลับนะครับให้ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้า สอง สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ และ เจ็ด เก้า ครับ ใบต่อไปเป็นสรุปสถิตินะครับของ ประจำวันที่ หนึ่ง เดือนกุมภานะครับให้ชุดเลขสวยมา แปด สี่ และ หนึ่ง สาม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยใครไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับไม่ว่ากันเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ